กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชราภรณ์ อริยจินดาสกุล วันนี้หนูในนามตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนสกุลศึกษา จะมากล่าวความรู้สึกที่มีต่อพ่อค่ะ พ่อเป็นคำสั้นๆ ที่มีความหมายลึกซึ้งและยิ่งใหญ่ พ่อเป็นผู้นำ เพื่อที่ลูกจะได้เห็นและปฏิบัติตาม เพื่อที่ลูกจะได้เติบโตขึ้นมาอย่างเพียบพร้อมและสมบูรณ์แบบ พ่อจึงมักพาลูกๆไปเล่นกีฬา อ่านหนังสือ หรือกิจกรรมต่างๆ พ่อเป็นเสาหลักของครอบครัว ยอมเสียสละทำงานหนัก เพื่อให้คนในครอบครัวได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย พ่อจะเป็นคนที่มีเหตุผล มีการอธิบายทุกครั้งที่เราทำผิด ท่านจะไม่เคยนึกโกรธ คอยแต่จะบอกสอนว่าสิ่งนี้ผิดเพราะอะไรและทำไม ท่านสอนให้เรามีเหตุผล รู้จักรับผิด รู้จักเรียนรู้กับความผิดพลาด แล้วท่านจะสอนวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องให้ เพื่อที่ลูกน้อยจะได้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมได้ สุดท้ายนี้ หนูในนามตัวแทนของลูกๆนักเรียนโรงเรียนสกุลศึกษา จะขอสัญญาว่า พวกหนูจะตั้งใจเรียน และเป็นเด็กดีค่ะ